โพสต์ล่าสุดภรรยาเอส กันตพงศ์ชาวเน็ตโฟกัสท่านอนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงหนุ่มที่เป็นขวัญใจสาวๆทั้งประเทศอีกคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มเอส กันตพงศ์ดาราหนุ่มฝีมือดีที่การแสดงไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้หนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุหนุ่มเอสนั้นยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล โดยมีภรรยาคิตตี้คริสติน่าพร้อมทั้งครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิดท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งไปหาอย่างต่อเนื่อง และอาการตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ล่าสุดภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อย พร้อมระบุแคปชั่น ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาสังเกตท่านอนของคุณเอสนอนตะแคง คล้ายเป็นสัญญาณที่ดี โดยเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า